นี่ได้แล้วค่ะหนึ่ง
นี่
โอ้อันนี้อันใหญ่ <laughs> ตื่นบ่
หอมไปเลย
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับนะคะสู่เพจสีนุ่นสาวภูไทวันนี้เราอยู่กับน้านันนะคะ ที่โคกหนองนาคือเก่ามื้อนี้เนาะกำลังสิคำนะนันเนาะ
ทำ
คือเบิ่งเลี้ยวมาจักสิกินหยังเลี้ยวมา
หาได้กิน
เห็นหน่อไม้เขาก็เลยสิกินแกงหน่อไม้อีกแล้วค่ะมื้อนี้ต่อมาหน่อไม้ก่อนนะคะ ทุกคนป้านะคะ เป็นหน่อยาวแล้วพอดีเอาเลย
ไปเผาก็ได้นี่เผาซุป
มีทั้งหมดหนึ่งสองแล้วที่เห็นตอนนี้
หลาย
เอ้ยสามนะคะ ทุกคน
นักเลย
นี่ได้แล้วค่ะหนึ่งนะคะ แล้วก็
เอาบ่ต้องใส่
น้อยๆสิเอาเลยบอนั่น
เอาบ่ต้องใส่
คน โอ้แย่เอารถเนาะเอออ่อนๆ โอ้ขนาดนี้แป๊บเดียวนะอีลายคาตาลีล่าฝอย แมงอันนั้นหลายมากเลยทุกคน
แมงแข้งเลยนี่
เอาแมงแคง
แมงแข้งนี่เขาเอาไปตำใส่กับนั้นก็ได้ได้นี่
หลายมากเลยทุกคนตัวดำๆ
นี่
โอ้อันนี้อันใหญ่ <laughs> ตื่นบ่
หอมไปเลย
โอ้กินกินคิวๆนี่บอกแมงแคง
นี่
นั่นบัดหอมอีลาบัดคิว
น่าจะพอแล้วนี่
อืมแกงในหม้อนึงอะเนาะนี้นั่น
แม่น ผมไว้
ได้หนึ่งสองสามสี่ห้าสำนีบ่นั่นเอาสำนีก็พอเนาะ
พอแล้ว แม่
เป็นแกงกินตอนแรกค่ะอีลาคือได้หน่อหนึ่งที่เหลือแล้วด้านหาหมดนะคะเดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวขอตัวก่อนนะคะตั้งแต่อีลาก็ฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามเพจสีนุ่นสาวภูไทด้วยจ้าเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปต่อไปเด้อค่ะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย
อะไรมาใกล้ชิดอะไรเนาะมัมมัมก็มา โอ้ย ใกล้ชิดกันแท้เนาะ อื้อหือ